สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่เกิดลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก ได้เดวิลนะคะ เทพฮาเดส เทพผู้ครองโลกใต้พิภพรวมถึงสมบัติมากมายด้วยนะคะ ช่วงต้นปีเนี่ยก็ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะ ด้านการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะนะนอกจากคุณจะหาเงินได้เยอะแล้วนะคะ คุณก็ยังไม่ได้แบบเก็บอย่างเดียวนะคะ คุณก็มีการใช้จ่ายออกไปด้วยนะคะ เพื่อบำรุงความสุขของตนเองด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ใบที่สอง ได้ราชินีถือไม้เท้านะคะ เป็นเทพีอาธีนานะคะ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากการเงินที่โดดเด่นแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้แสดงสติปัญญาของคุณ ได้แสดงความเป็นผู้นำของคุณนะคะ ในการที่จะนำพาผู้อื่นเนี่ยให้สามารถ ผ่าน ผ่านพ้นปัญหาแก้ไขปัญหาหรือว่าเอาชนะความท้าทายในเรื่องของการงานได้นะคะ ซึ่งมันทำให้คุณนั้นมีความโดดเด่นในด้านการงานในช่วงต้นปีนะคะ ต่อมาใบที่สามนะคะ ได้สองเหรียญนะคะ อ่า อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงกลางปีเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะต้องมาจัดลำดับความสำคัญนะคะ อ่า คุณอาจจะช่วงต้นปีคุณอาจจะทุ่มเทให้กับการงานการเงินนะคะ ในช่วงกลางปีเนี่ยคุณอาจจะ ต้องมาจัดลำดับความสำคัญใหม่นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอกับ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงกลางปีที่คุณจำเป็นที่จะต้องพิจารณาให้ดี จำเป็นที่จะต้องเลือกให้ดีนะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะให้ความสำคัญในด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปจนละเลยอีกด้านหนึ่ง เช่น ในช่วงต้นปีเนี่ยคุณอาจจะทุ่มเทให้กับการงานการเงินนะคะ จนอาจจะละเลยการดูแลตัวเอง ละเลยการใส่ใจคนรอบข้าง นะคะ ช่วงกลางปีเนี่ยเหมือนคุณอาจจะต้องมา รีวิวนะคะว่า คุณ จำเป็นที่จะต้องเพิ่มตรงส่วนไหนแล้วก็ลดตรงส่วนไหนนะคะ รวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาที่คุณอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ต่อมา ใบที่สี่นะคะ ได้ราชินีถือเหรียญนะคะ เทพีเฮสเทียนะคะ ออกมาบอกว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย นอกจากคุณเนี่ยจะใส่ใจในเรื่องของ การ สร้างความมั่นคงนะคะ ทางด้านการเงินแล้วนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องดูแลใส่ใจคนรอบข้างคนที่รักและก็ห่วงใยคุณด้วยนะคะ ต่อมา ใบที่ห้านะคะ ได้ห้าถ้วยนะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ไพ่ออกมาบอกว่าคุณเนี่ย อาจจะจำเป็นที่จะต้อง ดูแลใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าช่วงต้นปีคุณไม่จัด ช่วงต้นปีถึงกลางปีถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญได้ไม่ดีเนี่ย ช่วงปลายปีคุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์หนักใจในเรื่องของความสัมพันธ์แทนนะคะดังนั้นเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเรื่องของการงานการเงินคุณนั้นมีความโดดเด่นนะคะอย่างไรก็ดีไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับการดูแล ตัวเองรวมถึงการดูแลใส่ใจคนรอบข้างของคุณด้วยนะคะอย่ามัวแต่ เหมือนกับทุ่มความสำคัญไปเรื่องการงานการเงินเพียงอย่างเดียวจำเป็นที่จะต้องจัดลำลำดับความสำคัญให้ดีเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ ไม่ต้องเหนื่อยหรือว่าต้องเสียใจนะคะในการที่คุณนั้นละเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิดคนรอบตัวหรือการใส่ใจดูแลตนเองนะคะ ต่อมา ไพ่ Oracle นะคะใบแรกได้เบอร์สี่สิบแปดนะคะตัวเลือกนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะคุณก็จะอู้ฟู่มากนะคะอันนี้ก็อยากได้อันนู้นก็อยากได้นะคะมีโปรเจกต์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะตัวเลือกเยอะนะคะอันนี้ก็น่าทำอันนู้นก็ดีนะคะ ต่อมา ใบที่สองนะคะได้เบอร์หกสิบเจ็ดระเบิดเวลานะคะอย่างที่กล่าวไปนะคะในช่วงต้นปีเนี่ยคุณค่อนข้างมีโปรเจกต์มีแผนการอยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะนะคะก็อย่าลืมนะคะใส่ใจคนรอบตัวนะคะใส่ใจสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเพราะบางทีคุณก็อาจจะเผลอนะคะ ทุ่มกับการงานการเงินจนลืมดูแลตัวเองลืมดูแลใส่ใจคนรอบข้างไปนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นระเบิดเวลานะคะ ต่อมา ใบที่สามนะคะได้เบอร์หกสิบสองช่อฉนนะคะ ในช่วงกลางปีเนี่ยคุณก็อาจจะมี เรื่อง ใหม่ๆเข้ามานะคะให้คุณพิจารณานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะมีคนมาชักชวนคุณไปลงทุนคุณจำเป็นที่จะต้องดูให้ดีนะคะว่าเอ๊ะธุรกิจนี้มันน่าเชื่อถือไหมนะคะคนที่มาชักชวนคุณน่าเชื่อถือไหมนะคะอย่างในรูปเนี่ยก็มีการย้อมแมวขายนะคะดังนั้นเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องตรวจสอบให้ดีพิจารณาให้ดีนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการตัดสินใจ นะคะอาจจะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะต้องพบเจอคนคนกลุ่มใหม่ๆนะคะคุณก็ต้องพิจารณาให้พิจารณาให้ดีว่าเขามีความน่าเชื่อถือไหมนะคะ อาจจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะ ช่วงกลางปีแล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจเลือกข้างผิดนะคะคุณก็อาจจะ เกิดความผิดพลาดนะคะ ที่คุณจะต้องมาแก้ไขในภายหลัง นะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงกลางปีเนี่ยคุณต้อง รอบคอบนะคะ แล้วก็ ตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็ จะมีคนมาเกี่ยวข้องกับคุณช่วงกลางปีค่อนข้างเยอะมากหน้าหลายตานะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดีนะคะ และการเลือกข้างเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดีนะคะ เลือกผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้นะคะ ต่อมาใบที่สี่นะคะ ได้เบอร์หกอ้อมกอดนะคะ ไพ่ก็ออกมาบอกว่าช่วงปลายปีเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จำเป็นที่ต้องดูแลใส่ใจนะคะ คนรักคนรอบข้างที่ดีๆกับคุณเนี่ยให้ดีๆนะคะ เขาเป็นคนที่พวกเขาเหล่านั้นที่ดีและจริงใจกับคุณเนี่ย คุณจำเป็นต้องดูแลใส่ใจให้ดีนะคะ เขาเป็นกำลังใจสำคัญของคุณนะคะ ที่จะคอย เกื้อหนุนคุณจริงๆนะคะ ดูให้ออกว่าคนไหนของจริง คนไหนของปลอมนะคะ ต่อมา ใบ สุดท้ายของไพ่ Oracle ได้เบอร์สองมิตรภาพนะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกว่านะคะ มิตรภาพนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ <coughs> คนที่เขาจริงใจกับคุณจริงๆเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดของคุณนะคะ ก็อย่าละเลยพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักนะคะหรือ รวมถึงตัวคุณเองนะคะ ให้ดูแลใส่ใจกับคนที่ มีค่ากับคุณจริงๆนะคะ อย่าเอาเวลาเอา ทรัพยากรของคุณไปทุ่มเทผิดคนนะคะ ผิดที่นะคะ ให้คุณรู้ว่าคนที่อยู่เคียงข้างคุณจริงๆคือใครนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ